สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอารี Channel เป็นช่องที่แบ่งปันสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องเย็บผ้า วันนี้พี่อารีจะมาพูดถึงการ การเฉลี่ยไซส์การเกรดไซส์นะคะ การเกรดไซส์คืออะไร ก็คือการเฉลี่ยไซส์นะคะตามความเหมาะสม เช่น จากไซส์ S เป็น M เป็น L เป็น เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ ซึ่ง เราเราสามารถเราสามารถแบบ เราเป็นช่างอะเราต้องสามารถเกรดไซส์นะคะ เฉลี่ยไซส์ให้ลูกค้าได้นะคะ ซึ่งไซส์ เท่าไหร่ล่ะ ที่เราจะต้องเกรดไซส์แต่ละไซส์คือมันไม่เท่ากัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า บางทีลูกค้าของเรา คือข้อมูลเขาก็จะเยอะเหมือนกันนะคะ กว่าเขาจะมาตัดสินใจทำกับเรา เขาก็จะมีข้อมูลของเขาอยู่แล้วว่าขนาดอกขนาดไซส์นะคะ หรือมีการเตรียมไซส์มาให้เราเลย เราก็มีหน้าที่ทำตามไซส์ที่ลูกค้าต้องการ อันนั้นก็จะง่ายหน่อยนะคะ แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือลูกค้า หลายๆคนนะคะ ไม่ใช่ว่าจะ เข้าใจเรื่องขนาดไซส์ได้ได้ดีเนาะ บางทีเขาก็ต้องอาศัยเราด้วย เขาก็ต้องต้องการปรึกษาจากเราด้วยว่าเออการเกรดไซส์ควรจะเอาแบบควรจะเพิ่มกี่นิ้วดี ความยาวเพิ่มกี่นิ้ว ช่วงอกเพิ่มกี่นิ้วนะคะ ความห่างแต่ละไซส์เราควร เพิ่มกี่นิ้วหรือลดกี่นิ้วนะคะ เราก็ต้องเป็นที่ปรึกษาให้กับ คนที่จะมาจ้างเราด้วยนะคะ นั่นคือ เป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างจะสำคัญนิดนึง แล้วกรณีที่เราเป็นมือใหม่ล่ะ ถ้าเราเป็นมือใหม่เราก็ต้องไปหาความรู้ให้มันเยอะๆ เราไปเราจะต้องไปหาข้อมูล นะคะ ซึ่งข้อมูลที่พี่อารีพูดถึงเนาะ เราเป็นช่างเย็บ แต่เราไม่ค่อยรู้เรื่องไซส์ รู้เรื่องเกรดไซส์นะคะ เราก็ต้องไปหาข้อมูลตามร้านร้านที่เขาขายออนไลน์นะคะ อย่างเช่นขายกางเกงเนาะ กางเกงออนไลน์ เราเข้าไปดูเลยว่า เออแต่ละเจ้าเนาะ สมมติว่าเออเจ้า เราเราเห็นกางเกงทรงไหนที่เขาขายแล้วเราก็เข้าไปดูว่า ขนาดไซส์ของเขาอะแต่ละไซส์อะมันเพิ่มกันกี่นิ้ว มันลดกันกี่นิ้วนะคะ เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วอะการเกรดไซส์มันไม่ได้ต่างกันมากหรอก หมายถึงว่าแต่ละร้านนะมันไม่ได้ต่างกันมาก เราก็คือดูหลายๆร้านไปก่อน เราดูหลายๆหลายๆร้านไปก่อนนะคะ แล้วก็ เอามาพิจารณาอีกทีว่า ไซส์ที่เราแบบคิดว่ามันโอเค และมันมันทำแล้วออกมาสวยเกรดไซส์ออกมาแล้วคิดว่าน่าจะจะโอเค เราก็เอามาประยุกต์ใช้นะคะ ประยุกต์เอาเอง นะคะแต่ว่า หลายๆเจ้าก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันเหมือนว่ามันจะเป็นมาตรฐานนะคะมันก็เป็นมาตรฐานประมาณนั้นแหละนะคะลดหย่อนต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะก็เอามาประยุกต์นะคะ เอามาประยุกต์และเอามาต่อยอดของเราได้ พวกชุดเดรสหรือชุดอะไรเสื้ออะไรก็เหมือนกันเราก็ใช้เทคนิคเดียวกันนี่แหละเราไม่รู้ว่าเขาเพิ่มกันกี่นิ้วกี่นิ้วเราก็สามารถไปดูนะคะไปดูที่ร้านที่เขาขายนะคะเพราะว่า ร้านที่เขาขายอ่ะเขามีประสบการณ์เยอะอยู่แล้วเนาะบางทีเขาก็อาจจะจ้างโรงงานขนาดไซส์พวกนี้อาจจะเป็นไซส์มาตรฐานเลยก็ได้นะคะเราก็ไปดูไปดูมานะคะแล้วก็เอามาพิจารณากันอีกทีว่าเออไซส์ของเขามันโอเคไหมเราชอบไหมเราชอบเราก็นะคะสามารถเลียนแบบขนาดไซส์ของเขาได้นะคะมันไม่เป็นไรนะคะก็ คร่าวๆของการเกรดไซส์ก็จะมีประมาณนี้สำหรับมือใหม่นะคะ ออยากจะเล่าให้ฟังมากเลยนะคะตอนพี่อารีตอนพี่อารี ทำใหม่ๆพี่อารีเกรดไซส์ไม่เป็นเหมือนกันพี่อารีก็จะใช้วิธีนี้แหละนะคะเข้าไปดู ไปดูร้านค้าร้านอื่นๆที่เขาขายเสื้อผ้าเราก็ไปดูว่า เสื้อผ้าแต่ละตัวแต่ละไซส์แต่ละแบบของเขาเขาความต่างความต่างของแต่ละไซส์อ่ะมันมีกี่นิ้วความยาวมันต่างกันกี่นิ้วคือเราไปไปหาข้อมูลพวกนี้ให้เยอะๆนะคะแล้วเราก็จะเข้าใจเองนะนะทีนี้ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวพี่อารีให้ดู นี่คือการเกรดไซส์แบบคร่าวๆอันนี้ของพี่อารีนะคะการเกรดไซส์ของพี่อารีคร่าวๆความต่างนะคะความต่างของแต่ละไซส์ของพี่อารี รวมไปถึงความยาวนะคะขึ้นอยู่กับลูกค้าต้องการนะคะอย่างความยาว อันนี้ของพี่อารีจะต่างกันเยอะหน่อยนะคะต่างกันประมาณ เกือบสองนิ้วนะคะความยาวของตัวเสื้อเกือบสองนิ้วนะคะมันแล้วแต่นะคะแล้วแต่แบบด้วยบางแบบพี่อารีก็ประมาณ ต่างกันแค่นิ้วนะคะแต่ละไซส์ต่างกันนิ้วหรือนิ้วครึ่งนะคะอันนี้ก็ประมาณเกือบสองนิ้วนะคะ ส่วนอกอ่ะช่วงอันนี้คือช่วงอกเนาะช่วงอกความต่างของพี่อารีนะคะโดยส่วนมากแล้วพี่อารีจะต่างกันอยู่ที่ประมาณสองนิ้วนะคะอกไม่ว่าจะเป็นเสื้อเด็กเสื้อผู้ใหญ่แต่ละไซส์ส่วนมากแล้ว พี่อารีจะเกรดไซส์นะคะให้มันต่างกันอยู่ที่ประมาณโดยรวมนะ อ่าสองนิ้วอย่างเช่นอ่าไซส์ไซส์ S เนาะอันนี้เราเราจะพูดถึงชุดเด็กก่อนนะคะอย่างเช่นไซส์ S อะ ไซส์ S อกยี่สิบสี่นะคะอกยี่สิบสี่พอไซส์ M พี่อารีก็ยี่สิบหกนิ้วนะคะ ไซส์ไซส์ L เป็นยี่สิบแปดนิ้วพี่อารีจะเพิ่มทีละสองนิ้วสองนิ้วนะคะส่วนความยาวอ่ะบางครั้งพี่อารีก็จะต่างกันแค่ ไซส์ละหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วทีนี้เราก็จะมาดู ช่วงเด็กโตนะคะเด็กโต คือช่วงช่วงความยาวของเด็กอะเวลาโตนี่เขาจะสูงเร็วนะคะพี่อาลีก็อาจจะเพิ่มจากไซส์เด็กเล็กอาจจะต่างกันแค่อย่างละนิ้วอย่างละนิ้วพอเริ่มเด็กโตก็ขยับเป็นสัก นิ้วครึ่งนิ้วครึ่งสองนิ้วนะคะเพราะว่าเด็กอ่ะเขาจะมีเขาจะสูงเขาจะสูงเร็วนะคะก็ ให้เราลองเอาไปประยุกต์ใช้ลองไปไปคำนวณดูไปดูไปดูเยอะๆไปดูหลายที่นะคะก็ มันก็ไม่มีอะไรมากไม่มันไม่ได้ยากแต่แค่เราไม่ได้เข้าไปศึกษาอย่างแท้จริงนะคะ อย่างพี่อาลีตอนนี้พี่อาลีอยากบอกทุกคนว่าพี่อาลีไม่ได้เก่งมากนะคะไม่ได้เก่งเหมือนพี่ๆท่านอื่นแต่ว่า พี่อาลีเลือกทำงานที่พี่อาลีถนัด นะคะอย่างของเด็กพี่อาลีทำได้ของเด็กเนาะพี่อาลีก็จะทำของเด็กนะคะส่วนของผู้ใหญ่ถ้าเป็นงานที่เป็นงานเนี้ยบงานราชการถ้าเป็นไปได้พี่อาลีก็จะไม่รับพี่อาลีชอบงานพวกแฟชั่นพี่อาลีก็จะรับงานแฟชั่นนะคะ ซึ่ง ให้เราเลือกทำสิ่งที่เรารักก่อนสิ่งที่เราคิดว่าเราทำแล้วมันมันดีเราก็ทำแบบนั้นไปก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยๆถ้าอยากจะเรียนรู้หรือทำให้มันเก่งขึ้นหรือทำให้มันเนียบกว่าเดิมเราก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ อ่าอ่าเดี๋ยวก่อนอันนี้จะมาอธิบายรวมๆเลยดีกว่า ในในแพทเทิร์นนะคะแต่ละตัว พี่อารีก็จะมีเขียนนะคะ คือเราจะต้องเขียนไว้ว่าตัวนี้เป็นเป็นเสื้อนะเสื้อยืดนะแขนยาว เป็นไซส์อะไรบางบางเจ้านะคะลูกค้าบางท่านก็จะเขียนเป็นไซส์สองขวบไซส์สามขวบอะไรเงี้ยหรือบางเจ้าก็จะเขียนเป็นไซส์ เอส เอ็ม แอล นะคะหรือบางไซส์อาจจะเขียนเป็นไซส์เก้าสิบไซส์ร้อยไซส์ร้อยสิบนะคะซึ่งอ่า <laughs> หาเสียง ค่ะนะคะซึ่งเรามีหน้าที่เขียนรายละเอียดแบบนี้ให้ลูกค้าเราไปด้วยเพราะเวลาไปไปให้ช่างท่านอื่นท่านอื่นเย็บเราจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ แล้วก็ ช่วงอันนี้ช่วงไหล่พี่อาลีก็จะเขียนด้วยนะคะว่าอันนี้ไหล่นะอันนี้รอบคออันนี้รอบวงแขน ถ้าเป็นไปได้เราก็เขียนไว้นะคะเขียนรายละเอียดให้ได้มากที่สุดแต่อย่าเยอะจนเกินไปจนมองแล้วลายหูลายตานะคะก็ อันนี้คือแบบงานคร่าวๆนะคะ ให้เลือกทำสิ่งที่เราถนัดไปก่อนนะคะรับงานรับงานที่มัน ที่มันเหมาะกับเราไปก่อนนานๆไปเราค่อยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะตามลำดับนะคะ จากง่ายไปหายากก่อนนะ แล้วก็ฝากนะคะฝากติดตามพี่อารีด้วยนะฝากติดตามพี่อารีเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อารีด้วยนะคะพี่อารีก็จะเอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะมาแบ่งปันอย่างนี้เรื่อยๆนะคะก็คลิปนี้จบเพียงแค่นี้บ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะคะก็ติดตามกันด้วยนะคะพี่อารีเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับการทำงานนะคะมีความสุขทุกๆวันนะคะอย่าอย่าทำงานด้วยความเครียดนะคะผ่อนคลายผ่อนคลายค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ